ก็มาถึงเรื่องใหญ่
อืม
ในที่สุดเนี่ยนะเมื่อวานนี้ จี เอ็ม เอ็ม Grammy เขาก็เปิดแถลงข่าวนะครับโดยคุณธนาเธียรอัจฉริยะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Gmmz จำกัด พร้อมด้วยผู้ที่เกี่ยวข้องรวมถึงคุณฟ้าใหม่ดำรงชัยธรรมลูกชายของคุณไพบูลย์ด้วยเป็นผู้บริหารอยู่ตอนนี้
ค่ะ
โดยยืนยันว่าทั้งหมดนี้เนี่ย จี เอ็ม เอ็ม Grammy พยายามอย่างเต็มที่แล้ว หลังจากที่คุณไพบูลย์ดำรงชัยธรรมได้คุยโทรศัพท์กับคุณสุภชัยเจียรวนนท์ จาก True Vision แล้วก็พยายามจะติดต่อไปที่ยูฟ่าซึ่งเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์การถ่ายทอดยูโร สองพันสิบสอง เนี่ยนะฮะ ล่าสุดมีจดหมายตอบกลับมาเมื่อวานนี้จากสหพันธ์ฟุตบอลแห่งยุโรปหรือยูฟ่า จดหมายเนี่ย ปฏิเสธที่จะให้ True Vision ดำเนินการถ่ายทอดยูโร สองพันสิบสอง ด้วยเหตุผล สองสาม ข้อ คุณธนาเอาจดหมายมาโชว์ด้วยเนี่ยน้องไบร์ท
ใช่ค่ะ
เป็นจดหมายที่มีมาถึงผู้บริหารของทาง จี เอ็ม เอ็ม เนี่ยนะคุณกอบเกียรติ ประเด็นหลักก็คือ ล่วงเลยเวลาการขออนุญาตให้ใช้สิทธิ์เรียกว่าให้ช่วงสิทธิ์ นะฮะเรียกว่า sub licensing
อืม
ใช่ไหมฮะ ยูฟ่าบอกว่าล่วงเลยเวลาการให้ช่วงสิทธิ์แพร่ภาพและเสียงหรือ sub licensing แล้ว เพราะการแข่งขันมันเริ่มต้นไปแล้ว
ค่ะ
อันนี้ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ยูฟ่าให้เหตุผลว่าพึงพอใจกับการถ่ายทอดสดผ่านช่องสามช่องห้าและช่องเก้าซึ่งเป็น Free ทีวี ซึ่ง ถ่ายทอดผ่านระบบภาคพื้นดินเนี่ยน้องไบร์ท
หรือที่เรียกว่า Analog นะคะ Terrestrial Analog Signal
นะฮะ
ค่ะ
ยูฟ่าบอกพอใจแล้ว จึงไม่อนุญาตให้ True Vision ซึ่งยูฟ่าเห็นว่ามีสถานะเป็นเปทีวี
อืม
คือโทรทัศน์แบบที่ต้องมีการจ่ายสตังค์
ค่ะ
ให้ถ่ายทอดได้อีก คุณธนาเนี่ยแถลงว่าจากจดหมายของยูฟ่า แสดงความเสียใจที่ให้สัญญาณการถ่ายทอดยูโร สองพันสิบสอง กับ True ไม่ได้ อีกเหตุผลหนึ่งก็คือทางยูฟ่าก็บอกเนี่ยนะว่า True เองเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับแกรมมี่ซึ่งได้สิทธิ์ในประเทศไทย
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่อนุญาต คุณธนาระบุว่าแกรมมี่พยายามอย่างสุดความสามารถแล้วแต่เพราะยูฟ่ามีหนังสือแจ้งปฏิเสธมาก็ต้องเคารพ ในสิทธิ์ของความเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์และจำเป็นต้องตามตามเงื่อนไขที่เจ้าของลิขสิทธิ์กำหนด หวังว่าทุกฝ่ายจะเข้าใจสิทธิ์ของยูฟ่านี้ร่วมกัน คุณธนาบอกว่าไม่ขอแสดงความเห็นต่อจดหมายฉบับนี้ของยูฟ่าแต่เปิดเผยเอามาให้ดูเลยว่ายูฟ่าตอบมาอย่างนี้ และเรามีหน้าที่ทำตาม ตอนที่ส่งจดหมายไปถามยูฟ่าเนี่ยคุณธนาแถลงว่าเราถามเข้าไปว่า จะสามารถให้ True Vision ถ่ายทอดยูโร สองพันสิบสอง ได้หรือไม่ ทางยูฟ่าเนี่ยรู้จัก True Vision ดีอยู่แล้วจึงไม่ต้องอธิบายรายละเอียดมากแล้วก็ได้รับจดหมายตอบกลับมา ขณะเดียวกันทาง จี เอ็ม เอ็ม Grammy ยังบอกด้วยนะฮะว่ากรณีกสทช ยืนยันให้แกรมมี่ปล่อยสัญญาณนั้น ทางแกรมมี่ก็ส่งจดหมายจากยูฟ่าที่ว่านี้ไปให้กสชแล้วและคิดว่าน่าจะเข้าใจ แล้วก็ยินดีที่กสทกสทชคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมเนี่ย จะเข้ามาออกกฎเกณฑ์จัดระบบเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกในอนาคตก็ยินดีจะแก้ปัญหาร่วมกัน และก็แสดงความเสียใจกับทาง True Vision โดยย้ำด้วยซ้ำไปว่า ขอให้เข้าใจว่าแกรมมี่มีไมตรีจิต
ค่ะ
แล้วอนาคตก็หวังว่าจะได้ร่วมงานกันฟังบางช่วงบางตอนดูฮะ
ค่ะ
ทาง ตามตามที่เราขอไปเนี่ยยูฟ่าขอแสดงความเสียใจที่ให้สิทธิ์นี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเหตุผลหลักๆก็คือว่า คำขอที่มาเนี่ยล่าช้าเกินกำหนดเพราะว่าเป็นก็การแข่งขันได้เริ่มไปแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลหลักนะครับประการที่สองเนี่ยคือทาง True Vision เนี่ยยูฟ่าเห็นว่าไม่ใช่เป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับที่เป็นแกรมมี่นะครับไม่ได้เป็น affiliate หรือเป็น subsidiary นะครับแล้วก็ ประการที่สามก็คือว่ายูฟ่าบอกว่า ทางตอนที่เราถ่ายทอดเนี่ยผ่านยูฟ่าเขาเรียกว่า analog terrestrial signal นะครับมันจะไม่ได้เป็นคำคำจำกัดความเรื่อง pay ที วี ถ้าถ้าได้ free ที วี ถ้าดูจากดูจากข้อความภาษาอังกฤษนะครับยูฟ่าบอกว่ายูฟ่ามีความพึงพอใจอยู่แล้วล่ะที่เราถ่ายทอด terrestrial analog signal Free ที วี ในความหมายของยูฟ่าคือเนี่ย terrestrial analog signal นะครับมีหลายๆคน ได้ตีความ ไปหลายแบบนะครับแต่จริงๆความหมายทางลิขสิทธิ์ความหมายทางทางกฎหมายเนี่ยก็คือการถ่ายทอดสดสัญญาณอนาล็อกภาคพื้นดินนะครับซึ่งผ่านช่องสามห้าเก้าแล้วก็ยูฟ่าบอกว่าก็ยูฟ่าบอกว่า very happy ก็คือว่าก็ก็พอใจอยู่แล้วนะครับแล้วก็ยูฟ่าบอกว่า True Vision เนี่ยเป็น Pay ที วี นะครับก็เลยคิดว่าเนื่องจากยูฟ่าพอใจกับกับ terrestrial analog signal อยู่แล้วเนี่ยก็เลยไม่ได้อนุญาตให้ True รับช่วงไปแพร่แพร่ภาพต่อนะครับขออนุญาตไม่ไม่ไม่แสดงความเห็นเรื่อง True Vision เพราะว่าผมว่าเราก็ทำเต็มที่ในหน้าที่ที่เป็นตัวกลางนี่เรื่องลิขสิทธิ์นี่ผมว่าผมว่าทุกคนทำความเข้าใจง่ายเพียงแต่ที่ผ่านมาเนี่ย หลายๆท่านเนี่ยบอกเอ้ยแกรมมี่กักอะไรไว้ไหมเปิดสัญญาซิหรืออยากได้ดูคือผมว่าวันนี้จดหมายเนี่ยบอกในตัวเองหมดแล้วผมก็เลยขออนุญาตไม่คอมเมนต์ว่าจดหมายนี้เป็นจดหมายไม่ใช่จากเรานะครับเป็นจดหมายของผู้ถือสิทธิ์ตัวจริงที่อยู่ภายใต้ของของกฎหมายลิขสิทธิ์นะครับ
นี่ฮะ ทรูวิชั่นเองซึ่งทางคุณธนาบอกว่าส่งจดหมายจากยูฟ่าไปทรูวิชั่นด้วยนอกจากกสทช ประการแรกก็แถลงขอโทษสมาชิกที่ไม่สามารถถ่ายทอดสดการแข่งขันยูโร สองพันสิบสอง ผ่านเครื่องรับสัญญาณเนื่องจากไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์ แม้จะเป็นการเผยแพร่ทาง Free ทีวีก็ตามที ทรูวิชั่นก็ออกแถลงการว่าได้พยายามเต็มที่แล้วแต่ไม่ประสบความสำเร็จก็อยากให้ทุกคนเข้าใจ โดยที่ทรูวิชั่นเขาแถลงเนี่ยนะว่าผิดหวังที่ไม่สามารถเผยแพร่ภาพผ่าน Free ทีวีผ่านกล่องทรูวิชั่น ถึงแม้จะมีความเจรจาความพยายามเจรจากับผู้ถือสิทธิ์ในประเทศเพื่ออนุญาตให้ถ่ายทอด แต่เมื่อเจ้าของสิทธิ์ในต่างประเทศพิจารณาประเด็นนี้ว่าเป็นเรื่องของการให้ช่วงสิทธิ์ต่อหรือ sub-licensing จึงไม่อนุญาต ทั้งที่ทรูวิชั่นเห็นว่าจริงๆแล้วเป็นเพียงการส่งสัญญาณ Free ทีวีผ่านกล่องทรูวิชั่นเท่านั้น และทรูวิชั่นก็ได้ทราบว่าสำนักงานกสทช.กำลังร่างเงื่อนไขประกอบกิจการอยู่เพื่อไม่ให้เกิดปัญหากรณีอย่างนี้ในอนาคต
ค่ะ
เบื้องต้น กำหนดโดยกสทช.อันนี้ทรูวิชั่นเขาออกในแถลงการว่า ประชาชนทุกคนจะต้องรับชมรายการที่แพร่ภาพผ่าน Free ทีวีได้ทุกรายการ ไม่ว่าจะผ่านกล่องรับสัญญาณในระบบใดก็ตามทีต้องได้รับชมไม่มีข้อยกเว้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะในอนาคตก็ต้องรอกฎเกณฑ์ตรงนั้นของกสทช.ทุกคนจะต้องรับการชม Free ทีวี ทุกระบบอย่างเท่าเทียมกัน ส่วนเรื่องกรณีไม่สามารถแพร่ภาพยูโร สองพันสิบสอง ทรูวิชั่นเสียใจ และได้ดำเนินการชี้แจงกับสมาชิก ขออภัยในความไม่สะดวกและมอบสิทธิพิเศษให้กับสมาชิก ด้วยแพ็กเกจนะฮะทุกแพ็กเกจเป็นเวลาหนึ่งเดือน
ตั้งแต่ สิบเอ็ด มิถุนายนไปจนถึง สิบ กรกฎาคมค่ะ แล้วก็ทิ้งท้ายเอาไว้นะคะว่า True Visions มีความหวังว่าท่านสมาชิกและสาธารณชนจะเข้าใจในความพยายามของ True Visions ที่จะแก้ไขสถานการณ์ที่ไม่ควรเกิดขึ้นในครั้งนี้ และ True Visions ขอให้ความมั่นใจกับประชาชนทั้งประเทศว่า True Visions จะยืนอยู่ข้างสิทธิขั้นพื้นฐานของคนไทย ในการได้รับชมรายการที่อยู่บน Free ทีวีเช็คเช่นแนวความคิดของคณะกรรมการกสทช.
แปลความว่าถ้าพูดกันแบบภาษาชาวบ้านคือทรูวิชั่นถึงจะประสบปัญหารอบนี้ก็จะไม่ใช้วิธีการนี้มาตอบโต้ในอนาคต
ค่ะ
อย่างซีซั่นต่อไปของพรีเมียร์ลีกอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะฮะผมก็จะว่าทรูวิชั่นก็จะเอาบางคู่มาถ่ายทอดผ่าน Free ทีวี ก็จะไม่ใช้วิธีการนี้ ก็คือถ้าเป็น Free ทีวีเมื่อเลือกเอามาถ่ายทอดทาง Free ทีวี ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็ต้องรับชมได้ถึงจะเป็นจานดาวเทียมก็ตามที
ค่ะ
คุณสมพันธ์จารุมิลินนะครับรองประธานกรรมการบริหารบริษัททรูวิชั่นจำกัด บอกเพิ่มเติมนอกจากจะแสดงความรู้สึกว่าผิดหวัง เพราะยูฟ่าไปตีความว่าทรูวิชั่นเป็นเปทีวี ทั้งที่กรณีนี้เนี่ยเป็นกรณีของการรับสัญญาณ Free ทีวีมาออกอากาศผ่านจานเท่านั้นก็ตามที ลองฟังเสียงคุณสมพันธ์ดูนะฮะ
มูลได้ ผมขอยืนยันตรงนี้เลยนะฮะ ว่าไม่มีปัญหาเรื่องจอดำครับ ประชาชนที่มีกล่อง พี เอส ไอ ก็ได้ดูครับที่ผมขอยืนยัน เราไม่เคยมีนโยบายที่จะทำจอดำ ครับ กล่อง Gmmz ดูได้ไหมนะครับ ก็เดี๋ยวขอดูอีกที แหม จริงๆผมขอกราบเรียนนี้นะครับ เอ่อทางองค์กรของเรากับแกรมมี่ไม่ได้เป็นศัตรูกันนะครับเราเป็นเราเป็นเอ่อธุรกิจนะครับเราเป็น เพื่อนฝูงกันเราเป็นมิตรกันนะครับก็อย่างที่ผมพูดนะครับคือยูฟ่าเนี่ยไปมองว่า เกมเนี่ยต้องออก Free ทีวี แล้วเขามองว่า วันนี้ เราเป็นเพย์ทีวีเพราะฉะนั้นถ้าจะให้เราเนี่ยก็ต้องเป็นเรื่องของการให้ เขาเรียกอะไร sub-licensing ต่อมาให้กับ เอ่อเพย์ทีวีซึ่งเขาไม่มีนโยบายอยู่แล้วตั้งแต่ต้นนั่นผมได้เรียนเนี่ยเราถึงไม่ไม่ไม่เข้าประมูลเนี่ยเพราะรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นสิทธิ์ของ Free ทีวี แต่วันนี้เขาไม่เข้าใจว่าเพย์ทีวีในเมืองไทยเนี่ย เรามีบริการให้กับสมาชิกเรื่องดู Free ทีวีอยู่ในตัวไงฮะ ซึ่งเขาไม่เขา ต่างชาติอาจจะไม่ใจดีเหมือนเราก็ได้
นี่ฮะ ก็ต้องชื่นชมนะฮะยืนยันว่าถึงจะเกิดกรณีอย่างนี้แต่อนาคตก็จะไม่ใช้วิธีนี้
ค่ะ
ยืนยันในหลักการว่าถ้าเป็น Free ทีวีก็ต้องรับชมได้ทุกช่องทางและความจริงคุณสมพันธ์แถลงว่าเป็นเหตุผลที่ทรูวิชั่นไม่เข้าประมูลยูโร เพราะเงื่อนไขของยูฟ่าต้องออกอากาศทาง Free ทีวี เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้เข้าประมูลแต่ก็ไม่คาดคิดว่าจะเกิดปัญหาอย่างนี้ หวังว่ากสทช.จะไปร่างกฎเกณฑ์คืนสิทธิ์ให้กับประชาชนกรณีของ Free ทีวี นะฮะ นอกจากนั้นเนี่ยนะครับ ในกรณีของค่าปรับวันละ สองหมื่น บาทเนี่ยที่เป็นคำสั่งทางปกครองของกสทช.ทรูวิชั่นก็จะไปชี้แจงว่า เพราะ Free ทีวีไปทำสัญญากับเจ้าของสิทธิ์ว่าแพร่ภาพเฉพาะภาคพื้นดินทรูวิชั่นก็หมดสิทธิ์ และถ้ากสทช.ยังไม่รับคำชี้แจงก็พร้อมจะจ่ายค่าปรับ นะอันนี้คือมุมของ True Vision กสทช.เองเมื่อวานนี้พันเอกนทีสุกลวัฒน์บอกเนี่ยนะ ยืนยันว่า ก็ต้องดำเนินการให้ออกอากาศให้ได้ไม่อย่างนั้นก็ต้องปรับเพราะเป็นคำสั่งทางปกครอง แต่ก็บอกว่ากรณีนี้ก็เป็นบทเรียนฟังเสียงดูฮะ
เพราะฉะนั้นการที่มีหนังสือจากยูฟ่าไม่มีผลใดๆต่อสิ่งที่บอร์ดกระจายเสียงตัดสินใจเลยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ไปตัดสินใจหรือว่าไปพิจารณาใดๆบนพื้นฐานของเรื่องของกฎหมายลิขสิทธิ์อยู่แล้วสิ่งที่บอร์ดกระจายเสียงดูคือเรื่องของสิทธิผู้บริโภคนะครับและพยายามให้ดีที่สุดที่จะให้อยู่ภายใต้สิทธิ ภายใต้กรอบของกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่ายังไงก็ตาม เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นเหตุการณ์ที่เป็นบทเรียนเป็นอย่างดีว่าเราอยู่ในกระบวนการเปลี่ยนผ่านเราไม่เคยมีการดูแลการประกอบกิจการกระจายเสียงโทรทัศน์มา สิบสี่ สิบห้า ปีนะครับแล้วก็บอร์ดกระจายเสียงเข้ามาพยายามที่จะสร้างระบบ สร้างกติกาให้เกิดขึ้นนะครับแต่ว่าทุกอย่างมันก็ต้องมีเวลาในการที่จะดำเนินการนะครับกติกาเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้จะออกมาประมาณสักเดือนสิงหาคมนะครับถึงกันยายนนี้เพราะฉะนั้นเราก็หวังว่าเหตุการณ์นี้จะเป็นเหตุการณ์สุดท้ายที่จะเกิดขึ้นครับ
นี่แหละฮะท่านผู้ชมฮะ สิงหาก็น่าจะออกมาเป็นอย่างช้ากฎเกณฑ์ แต่ว่าเฉพาะหน้ามันเหมือนจะจบแต่ยังไม่จบ เพราะว่าเมื่อวานนี้ กลุ่มองค์กรคุ้มครองผู้บริโภค นะฮะเชิญ ทั้งสคบเชิญทั้งหนึ่งในกสทชคุณสุพิญญากลางรง ไปพูดคุยกันตัวสหพันธ์คุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยเขาส่งหนังสือมายังกสทช ย้ำจุดยืนในสี่ประเด็นหลักด้วยกันน้องไล
ประเด็นแรกก็คือต้องการจะให้กสทชเนี่ยบังคับให้ Free ทีวีทั้งสามช่องแล้วก็ให้กสทชมีอำนาจออกคำสั่งอย่างเร่งด่วน
นี่ฮะ คือบังคับให้ Free ทีวีทั้งสามช่องให้ออกอากาศ
ใช่
นะข้อที่สองให้ Gmmz เนี่ยว่าไม่ควรจะผูกขาดหรือกีดกันความเป็นสาธารณะของ Free ทีวีในประเทศไทย
คือประเทศไทยเนี่ยมีประชาชนกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ได้ใช้หนวดกุ้งหรือว่าเสาก้างปลาแล้วเพราะฉะนั้นจึงเห็นควรที่จะต้องให้ปรับ จี เอ็ม เอ็ม ด้วยไม่ใช่ปรับแต่ True Vision ฝั่งเดียว ข้อสาม
ข้อที่สาม
ขอให้กสทช.พิจารณาการทำหน้าที่ของการสื่อสารแห่งประเทศไทย
หรือ Cat Telecom
ผู้ให้การช่วยเหลือ Gmmz ที่กีดกันหรือว่าบล็อกสัญญาณ
และข้อที่สี่
ข้อที่สี่ให้กสทช.ดำเนินการกับ True Vision ที่ไม่สามารถทำได้ตามคำโฆษณากล่าวอ้างต่อสมาชิกซึ่งเป็นผู้บริโภคค่ะ ทางคุณสุพิญญานะคะก็บอกว่าเดี๋ยวเรื่องนี้เนี่ยจะนำให้กสทช.พิจารณาอีกครั้งในวันจันทร์ที่ สิบแปด ตอน สิบเอ็ดโมงเช้าก็ทิ้งท้ายเอาไว้ว่ายูฟ่าคงเข้าใจว่าเราใช้เป็นระบบดิจิทัลหมดแล้วไม่ต้องใช้ก้างปลาหรือว่าหนวดกุ้งแต่ก็ต้องยอมรับว่าประเทศไทยเนี่ยยังมีการส่งสัญญาณในระบบอนาล็อกจึงเกิดปัญหาจอดำขึ้นกสทช.ก็อยากจะให้มีการนำแง่จริยธรรมมาปฏิบัติกับผู้บริโภคด้วย Free ทีวีเองก็คงต้องเข้าไปคุยกับ Gmmz ผู้ถือลิขสิทธิ์ความเป็นไปได้ในการถ่ายทอดฟุตบอลยูโรครั้งนี้เนี่ยไปออกอากาศผ่านจานดำเพื่อที่ประชาชนส่วนหนึ่งจะได้รับชมได้เช่นกันนะคะส่วนกรณีของ True Vision เนี่ยคุณสุพิญญาบอกว่าเป็นกล่องบอกรับสมาชิกแทบจะเป็นไปไม่ได้แล้วที่ทาง Gmmz จะปล่อยสัญญาณมาให้
ก็แปลว่าของชูเนี่ยจบถ้าฟังคุณสุพิญญาแต่กรณีจานดำอื่นๆ
ค่ะ เออ
กสทช.จะหารือกันอีกทีวันจันทร์นี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเหมือนจะจบแต่ก็ยังไม่จบ
รอวันจันทร์อีกทีหนึ่งนะคะ
เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีช่วงหน้ากลับมาครับ การทัวร์ปูของท่านนายกยิ่งลักษณ์เมื่อวานนี้ไปทางภาคเหนือตอนล่างหรือภาคกลางตอนบนแล้วเนี่ยนะฮะ ขณะที่ทางจังหวัดนนทบุรีชี้แจงมานะครับ ที่บางบัวทองไม่ใช่การจ่าย สองหมื่น เท่ากัน ขอขอให้เราช่วยแก้ไขข่าวเพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะโกลาหล ยืนยันว่าเป็นความเข้าใจผิดนะเราก็ต้องทำหน้าที่ในการแจ้งเอาให้เกิดความชัดเจน และน้ำท่วมรอบนี้ล่าสุดที่สุโขทัยมีคนเสียชีวิตแล้ว
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาฮะ